สวัสดีครับพี่น้อง อ๋อ มื้อนี้ครับ พบพ้อกับอ้ายแสน ชาแนลเรานะครับ หลังจากเฮาไปกินข้าวกินน้ำแล้ว มื้อนี้ก็สิพามาแวะเบิ่งน้ำตก อิหยังก็ชื่อว่า
ป่าหลวง
ป่าหลวง ป่าหลวง เนี่ยพี่น้อง ป่าหลวงว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ นี่กำลังสะพาน เด็กน้อย เอาเด็กน้อยกลัวตกสะพาน ยังไงเนี่ย เอ้า เด็กน้อยก็ต้องตกสะพานแล้ว เบิ่งพี่น้อง น้ำก็มีอยู่ แต่ว่าน้ำบ่ทันได้ไหล นั่น มีเป็นลำธาร เนี่ย เป็นลำธารพี่น้อง เนี่ย เป็นลำธารไป เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งกัน บริเวณนี้พี่น้อง น้ำตกป่าหลวงบ่เขาเอิ้นแม่นบ่ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศร่มรื่นดี บรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่น
กับเขากัน
อันนี้คือหยังนี่
หุ่นน่ะ
โอ้ย ตุ๊กตา
ได้ ตุ๊กตา คนขยับมือได้ ตุ๊กตาตรงนี้ไหม
เป็นบรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดี
ใครคือผู้ชายต้องนอนกับผู้ชาย ใครคือผู้หญิงต้องนอนกับผู้หญิง
เข้าค่าย
ทำไมผู้หญิงเยอะ
เดี๋ยวเฮาก็สิพาย่างกัน
ทำไมผู้ชายมีใกล้
บรรยากาศดีนะครับ มีหม่องกางเต็นท์พร้อมพี่น้อง เบิ่ง ด้านพุ้นเป็นกางเต็นท์ เดี๋ยวไปย่างไปเบิ่งกัน ทางนี้เป็นลำธาร ลำธารพี่น้อง บรรยากาศดี เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเฮาย่างชมเบิ่งบรรยากาศกัน เบิ่งบรรยากาศ ตรงนี้เป็นน้ำไหลลงมานะครับ แต่ว่าน้ำมันนั่น ช่วงนี้มันเบิดหน้าฝนแล้ว น้ำบ่หลายปานใดพี่น้อง แต่ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ น้ำตกอยู่ นี่ แต่ทางนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์เนาะ พี่น้อง กางเต็นท์ บรรยากาศดีๆ นี่เบิ่งน้ำเนี่ย ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ มันสิแฮงบ่ ไปเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ นี่เลย หันคู่ไว้ มันตกลงมานี่ ไหลลงมานี่ โอ้ย ตรงนี้สูง สูงคักเลย ลงมาแล้ว โอ้ย สูงมากเลย ตกลงมาสูงเลย จับเปิ้ล ดีน่า เอาดีน่าไว้เพชร ป้า มื้อนี้มันสูงมากๆ เลยพี่น้องมึงเนี่ย คุณน่ะ สูงมากๆ จับมันเพล ตรงนี้สูงมากๆ เลยพี่น้อง โอ้ เบิ่งเนี่ย ถ้าช่วงน้ำใหม่หน้าฝนนี่นะ โอ้ย น้ำก็อีกคัก อันตรายอยู่ เนี่ย สูงมากคัก ต้นไม้บักใหญ่เพิ่น โอ้โห โอ้ เนี่ยน้ำ โอ้ น้ำตกพี่น้อง เนี่ยน้ำตก ตกลงไปเนี่ย สูงมากๆ น้ำตกบ๋าหลวงพี่น้อง อำเภอกระนวนนะ หม่องพักผ่อนหย่อนใจนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็น้ำบ่หลายปานใดนะ ก็น่ามาพักผ่อนหย่อนใจ สถานที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งนะครับ ใกล้ๆ บ้านเฮา น่ามาเที่ยวอยู่พี่น้องเนาะ อู้ย บรรยากาศด้านล่าง เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์แสน ชาแนลนะครับผม ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ เบิ่งน้ำตกงามๆ ครับ